บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้หมูจะชวนพี่ๆทำไก่กรอบพิซซ่ากันจ้า ก่อนจะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมพริกหวานสีเขียวกับสีแดงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของซอสพิซซ่ากันก่อนนะคะ วันนี้ของเราก็จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้เป็นซอสพริกนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าธรรมดานะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็พริกไทยดำอันนี้บดแค่พอหยาบๆพอนะคะ แล้วก็จะมีใบกระวานค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ซอสเราหอมขึ้นนะคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ลงมือไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากน้ำมันก่อนเลยนะคะ เราจะตั้งน้ำมันให้พอร้อนนิดนึงเนาะ ตามด้วยหอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาสุกก่อนนะคะ คือเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มใสขึ้นเนาะ ตอนนี้หอมเราสุกใสแล้วนะคะ ก็ตามด้วยใบกระวานเลยค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสพริกเลยค่ะ ไฟกลางๆก็พอนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เติมน้ำเปล่าไปเลยนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดก่อน โอเคค่ะ พอเขาเริ่มเดือดปุ๊ดๆแบบนี้นะคะ เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็ตัวพริกไทยดำค่ะ ทั้งหมดเลย ทีนี้เดี๋ยวหมูจะเบาไฟลงนิดนึงนะคะ เคี่ยวให้เขาข้นขึ้นอีกสักครู่นึงค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูก็เคี่ยวมาประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ สังเกตดูซอสเนาะ ซอสเขาก็จะข้นขึ้นแล้วนะคะ นี้เราก็จะปิดแก๊สเลยเนาะ เนี่ยค่ะ จะข้นขึ้น สังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือตัวหอมใหญ่อะค่ะ เขาก็จะนิ่มนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักซอสพิซซ่าของเราเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทำไก่เสร็จปุ๊บ ทอดอะไรเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราค่อยมาทาซอสพิซซ่าของเราค่ะ ค่ะ มาในส่วนของตัวไก่นะคะ ที่เราจะใช้ทำ พิซซ่าไก่กรอบวันนี้นะคะ หมูจะใช้ไปในส่วนของสะโพกนะคะ เป็นสะโพกไก่ค่ะ ทีนี้สะโพกไก่เนี่ยค่ะ เวลาซื้อมาเขาจะมีกระดูกตรงกลางเนาะ อันนี้ก็เลาะออกก่อนนะคะ เอามีดเล็กๆอะค่ะ เลาะกระดูกออกนะคะ แล้วก็ซับน้ำให้แห้งเนาะนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือค่ะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมากค่ะ แล้วก็พริกไทยขาวป่นนะคะ วันนี้ที่ทำก็ประมาณสัก 5 ชิ้นนะคะ ใช้สะโพกไก่สัก 5 ชิ้น เราก็คลุกทั้งหมดเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณสัก 15 นาทีก็ได้ค่ะ คราวนี้ค่ะ พอตัวไก่ของเราพักได้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมนะคะสำหรับการชุบแป้งนะคะ เอาไว้รอในการทอดค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ ที่เราก็ต้องมีนะคะ ก็คือเป็นแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนะคะ จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ เริ่มต้นจาก ตัวไก่ของเราเลยนะคะ แล้วก็คลุก ตัว แป้งทอดกรอบก่อนค่ะ คลุกให้ทั่วเลย พอคลุกได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จปุ๊บหมูก็จะมา จุ่มน้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็มาคลุกแป้งต่อ ทำสลับกันแบบนี้นะคะ ประมาณสัก 2-3 รอบค่ะ เพื่อให้ตัวไก่อะค่ะ มีแป้งติดเยอะๆนิดนึงนะคะ นี่รอบที่2แล้วใช่ปะ อ่ะ ค่ะ น้ำนิดนึงค่ะ นี่รอบสุดท้ายค่ะ โอเคแล้ว ใส่ถาดรอไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันเราร้อนเราจะไปทอดพร้อมกันเลยค่ะ พอน้ำมันของเราร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะเอาไก่ ที่เราคลุกแป้งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ลงทอดเลย ทอดไฟกลางก็พอนะคะ ให้ไก่เราค่อยๆสุกขึ้นมาเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเขาก็ จะทอดให้เหลือง ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือให้เนื้อไก่ด้านในสุกนะคะ แล้วก็ด้านนอกให้ได้สีแบบนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวหมูก็จะใส่กระชอนสะเด็ดน้ำมันขึ้นเลยนะคะ สีกำลังสวยน่าทานเลยค่ะ ค่ะ คราวนี้เราก็เตรียมของครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงในขั้นตอนของการประกอบร่างแล้วค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นซอสพิซซ่านะคะ ที่เราเคี่ยวเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ ที่เราทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ก็คือชีสที่เขาดึงแล้วยืดๆได้นะคะ อยู่บนหน้าพิซซ่านั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกยักษ์นะคะ พริกสีเขียวค่ะ พริกสีแดงนะคะ เป็นพริกหวานเนาะที่อยู่หน้าพิซซ่านะคะ แล้วก็จะมีสับปะรดนะคะ เป็นสับปะรดศรีราชาค่ะ ก็จะเพิ่มให้พิซซ่าไก่กรอบของเราวันนี้ค่ะ อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็จะมีตัวไก่นะคะ ที่เราทอดเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นซอสพิซซ่านะคะ ก็หาแป้งก็ได้ค่ะ ทา ลงไปบนตัวไก่ของเราเลยค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ พริก ยักษ์ค่ะ พริกหวาน ตัวสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็น มอสชีสค่ะ ชอบทานชีสย่อใส่ได้เลยนะคะ เยอะๆได้เลย ถ้าเวลาทำขายค่ะ พี่ๆก็อาจจะ ชั่งไว้ก่อนนะคะ เป็นน้ำหนักไว้ว่า1ชิ้นของเราเนี่ยค่ะ จะใส่มอส เป็นน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ จะได้เท่าๆกันทุกๆชิ้นนะคะ วันนี้เราทำกินเองเนาะ เราก็จะใส่แบบบึ้มๆเลยนะคะ เยอะนิดนึง แบบนี้เลยค่ะ อุ๊ย แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบกันค่ะ โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วค่ะ วันนี้หมูจะใช้ วิธีการอบดูโดยใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ ใช้อุณหภูมินะคะอยู่ที่200 นะคะ 200 องศาค่ะ ประมาณสัก 10 ถึง 15 นาที หมูเอา 15 นาทีแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันจ้า เอาละค่ะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ครบเวลาแล้ว ได้เวลาสำคัญของหมูอีกแล้วค่ะ เรามาชิมพร้อมๆกันเลยนะคะ เวลาเสิร์ฟนะคะ จะมีซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ ก็จะอร่อยเลยค่ะ นี่ มาทานด้วยกันเลยนะคะ
ถ้ามีคำถามฝากไว้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้า ชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันเสมอนะครับ ไว้พบกันในคลิปครั้งต่อๆไปครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ